เนี่ยเนี่ยเนี่ยเริ่มละดูสิดูสิเนี่ย เนี่ยเนี่ยดูสิกิ่งเนี่ยเห็นปกติกิ่งอย่างนี้นี่ไม่ไม่มีไม่มีปุ๋ยกระกระ
กระตุ้นตาดอกครับ
กระตุ้น จะไม่ออก
อืม
จะไม่ออกเนี่ยดูสิมันออกยานปลายกิ่ง แต่ขึ้นอยู่กับการแต่งใบด้วยนะ
ครับ ครับ
ต้องมีการแต่งใบช่วย
เอ่อ ปกปกติเมื่อก่อนนี้คือตอนที่เราไม่ได้ใช้เนี่ย กิ่งกิ่งแบบที่เราเห็นเนี่ย
อ่ะ
อ่าไม่ไม่มีไม่มีดอก
ไม่มีดอก
ครับ
ครับ
ผมก็ก็เหมือนเหมือนกับว่าตอนนี้เราใช้มาเราเราได้ดอกอะไรเยอะเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม
ครับเพิ่มขึ้นครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
ครับวันนี้ผมมาอยู่กับคุณลุงอ่าขอคุณลุงแนะนำตัวหน่อยครับ
ผมชื่อวิชัยฮะครับ
ครับ คุณวิชัยนามสกุลครับ
ครับ นามสกุลทิตะทิพย์ครับ
ครับ ตรงนี้ที่เราอยู่เป็นสวน
สวนโกโก้ฮะ
โกโก้ นะครับอ่า ตรงนี้เรา
อายุสี่ปีละ
ครับ ตรงที่เราอยู่นี้ อ่า ตั้งอยู่ตรงไหนครับ
หมู่สี่อำเภอ อำเภอแม่ออน บ้านห้วยแก้วอำเภอแม่ออน
ครับ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
จังหวัดเชียงใหม่ครับ
อ่า พื้นที่ที่คุณลุงวิชัยเนี่ยปลูกโกโก้ปลูกปลูกมานานกี่ปีแล้วครับตอนนี้ครับ
ปลูกมาสี่ปีแล้วครับ
สี่ปีนะครับ
สี่ปีแล้วประมาณสี่พันต้น
สี่พันต้นนะครับ ปกปกติเนี่ย ต้นโกโก้เนี่ยเราปลูกเนี่ย อ่า ปลูกกี่ปีถึงจะได้
ถ้าดูแลดี
ผลผลิตครับ
ปีเดียว
ครับ
ถ้าดูแลดีนะปุ๋ยถึงน้ำถึงนี่ปีเดียว
ครับผม หนึ่งปีนะครับ
หนึ่งปีแต่ถ้าปลูกแบบ
ครับ
ที่ ไม่ไม่ใส่ใจมากนะอาหารไม่ถึงน้ำไม่ถึงก็สองปี
ครับอืม
ที่มีปัญหาทีแรกก็คือเอ่อไม่ไม่ไม่มีดอก
ครับ
รุ่นแรกรุ่นลูกก็เก็บไปแล้วเนี่ยมันไม่มีดอกเพิ่ม
ครับ
ก็เลยเห็นโฆษณาไปเจอที่ร้านปุ๋ยอ่ะ
ครับผม
ก็ใช้ปุ๋ยบุญพืชมีสองตัวที่เป็นผมก็ซื้อตัวเร่งดอกมา เอาเร่งดอกมาใช้ ลูกก็รู้สึกว่าให้ดอกดี
ครับ
ให้ดอกดี เรื่องเร่งดอกให้ให้ดอกดีโกโก้มันปกติ
ให้ ครับ
ดอกมันดกอยู่แล้วแต่อันนี้มันดกมากเลยบางต้นเนี่ยโอ้โหมองไปเห็นต้นเลย
อื ม ครับผม ครับ อ่า ระหว่างปี ปีที่แล้วเนี่ย ตั้งแต่ใช้ปุ๋ยบุญพืชสูตรกระตุ้นตาดอกของผมมา
ครับ
อ่า มาถึงตอนเนี้ย ใช้ ใช้ไปกี่ครั้งแล้วครับ
สามครั้งละ
สามครั้งนะครับ
สามครั้งหมดพอดีเข้าครั้งนี้ครั้งที่สี่
อ๋อครั้งนี้เป็น เป็นครั้งที่สามครับ
ฮะ
ครับ อ่า ตอนนี้ก็จากสิงหาก็ผ่านมาตั้งสี่ห้าเดือนก็หว่านครั้งที่สองไปมัน มันดี มันดีระยะเพิ่มขึ้นกว่าเดิมไหมครับ
ดีขึ้นนะ
ครับ ดอกอะไรนี่เพิ่ม เพิ่มขึ้นบ้างไหมครับ
เพิ่มมากฮะ
ครับ
เดี๋ยวให้ดูได้เลยบางต้นที่มีดอกมากๆ
ครับ ครับ เป็น เป็น เป็นประมาณไหนครับ เดี๋ยวขอลุง ลุงวิชัยพาไปดูดูดอก
ดู ดูได้เลยครับ
ครับ
ไอไอตอนที่เราเราใช้เนี่ยอ่าพอมันติดดอกแล้วเนี่ยมันมันสมบูรณ์ขึ้นไหมมันมันอ่าความสมบูรณ์ของของต้นยังไม่สมบูรณ์ทีเดียวแต่ว่าให้ให้ดอกมากให้ดอกมากให้ดอกมากเพราะว่าเราเราไม่ได้ปูแนวทางไปทางว่าเออรับผมต้องช่วยให้เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเริ่ม เนี่ยมันเริ่มแล้วครับ อันนี้คือคือคือจะดอกอย่างเงี้ยนะครับใช่ครับอืม
แล้วบางต้นนะเดี๋ยว แทบจะไม่เห็นต้นเลยอ่ะ
ครับ
ไม่เห็นกะกิ่งก้านเลยดอกทั้งนั้น คนคนเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเริ่มละดูสิดูสิเนี่ย เนี่ยเนี่ยดูสิกิ่งเนี่ยเห็นไหม ปกติกิ่งอย่างนี้นี่ไม่ไม่มีไม่มีปุ๋ยกระกระกระตุ้น
กระตุ้นตาดอกครับ
จะไม่ออก
อืม
จะไม่ออก เนี่ยดูสิมันออกยานปลายกิ่ง แต่ขึ้นอยู่กับการแต่งใบด้วยนะ
ครับ ครับ เอ่อ
ต้องมีการแต่งใบด้วย
ปกปกติเมื่อก่อนนี้คือตอนที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยกิ่งกิ่งแบบที่เราเห็นเนี่ย
อ่ะ
อ่าไม่ไม่มีไม่มีดอก
ไม่มีดอก
ครับ
ครับ
ผมก็ก็เหมือนเหมือนกับว่าตอนนี้เราใช้มาเราเราได้ดอกอะไรเยอะเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม
ครับเพิ่มขึ้นครับ
ครับแล้วก็พอมันดอกดอกเยอะเราก็ได้ลูกได้ผลเยอะครับ
ตอน โกโก้นี่ดอกอย่างเดียวฮะ
<laughs> ครับ
ถ้าดอกมากมันก็ติดมาก
ปก ปกปกติเนี่ยดอกดอกมันจะเป็นเป็นพวงหรือว่าเป็นยังไงครับ
มันเป็นพวงก็มีเป็นดอกกระจายก็มี
เรา ครับ
อ่า
แต่แต่แต่โกโก้เนี่ยพอดอกดอกที่มันเป็นพวงเนี่ยเรา เราไม่ได้เด็ดทิ้งอะไรเลยใช่ไหมเราก็ปล่อยปล่อยปล่อยไว้เลยใช่ไหมครับผม
ไม่ได้เด็ดเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ย ปล่อยไว้เลยฮะเขาจะ
อ๋อ
ติดเท่าที่เขาจะ
ครับ
เขาต้นเขาจะรับไหว
มัน อ่ามันก็ติดประมาณว่าพอมันไอมันจะติดเป็นลูกมาเลยไอที่มันมันไม่ไหวมันก็ทิ้งดอกลงไปอ๋อ
ใช่ครับ